กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับเราวันนี้เรามาอยู่กันในเกม TABS นะครับ มาต่อกันใน part ต่อไปนะครับ ที่แบบเล่นแคมเปญไป ไม่ถึงไหนทีแบบไปไกลแล้ว นี่ครับ มาด่านนี้กันต่อเลยนะครับ ไปรับชมกันเลยจ้าอ้าวโอ้โหโอ้โหโอ้โห ตอนนี้มีแต่ช้างแมมมอเต็ม ไปหมด กับตัง 8,500โอ้โห เอาอะไรไปดีครับ นี่ ต้องสองตัวก็ อะไรดีอะไรดี ท่านผู้ชม อ้าวฟ้าราชาไป แล้วก็ 3,500เอาแค่นี้ก่อนครับไปลุยกันก่อนเลยแค่นี้ก็ มาแล้ว มาแม่มาสองตัวโอ้พงพงโอ้ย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  นี่แน่อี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 แน่กระเด็นอื้ออื้อเอาแล้วครับตรงนู้นโดนลุม เอายังไง ยังไงครับ พระราชา พระราชาพระชาลงเหรอนี่ เฮ้ยเฮ้ย เอาวะพระราชาชนะเฉยครับท่านผู้ชม โอ้โอ้ ไอเครื่องยิงหินทำไมมันเยอะจัง เครื่องยิงหินเอาตัวเดิมนั่นแหละ สองตัวแล้วก็ เอาอะไรไปดีเอาอะไรไปดี มันอยู่ข้างบนหมดเลยใช่ไหมตกตัวปุ๊บ มันอยู่ละไกลหมดเลยสินะ ไปกันเลยลุย เอาแล้วครับ อย่างวันนี้ เฮ้ย เฮ้ยแล้วรอดอยู่คนเดียวแล้วนี่ เอาแล้วเอาแล้ว ใครเหรอ โอ้โห ว่าเฮ้ยธนูยังรอด เฮ้ยธนูยังรอดทั้งวันนี้ เอ้ยยิงยิง เอาแล้วเอาแล้ว ธนูเอาวะเหลือสองคนครับ ยังไงครับ ไปแล้วครับ ยิง ปิ้ว เหลือคนเดียวโอ้ยโอ้ย เอาแล้วเอาแล้วแล้วแล้วควบคุมควบคุม เอ้ย เฮ้ย ตาว อ้าวแล้วคนหนึ่งชนะชูยครับ250ไปไปไป นี่ไง เรียบร้อยปากกลาง อกไปสิครับโอ้ อะไรกันครับนี่ โอ้ เยอะเกินเยอะเกิน เอาตัวนี้ก่อนสุดสุดสุดอยู่ไหนมานี่สุด แล้วก็ เอาอะไรอีกดี ไป สองตัว พอแล้วไปลุย มีคนแว้นมีคนแว้นแว้นเหรอแว้นเหรอ อุ้ย ทุเรนทุเรนปานทุเรนนี่เนี่ย นี่เนี่ยอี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 เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย มาดินี่ตัวเดียว นี่แน่นี่แน่ฟางเหรอฟางเหรอนี่แน่เรียบร้อยชนะครับว้าวด่านต่อไป <laughs> อัศวินมาเลยแล้วนี่ เคียวเคียวสองตัว พิษหนึ่งตัว อ่ะ แค่นี้พอลุย ตูม แล้วครับจังหวะนี้เคียว จัดการ ปุ้ม จัดการเลย โอ้ เหลือตัวเดียวแล้วพิษ นี่คือ ทำไม เอาเคียวไปนั่นแหละ พิษนี่เปลี่ยน นี่เลยนี่เลยไปเคียวสามเลยไป อี อี อีเคียวสามอี อี อีเคียวเคียวอี อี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 ลุมอี มา เจอกับทหารนี้ใช่ไหม สองตัว เอาไปแค่นี้พอ ลุย ลุยยิง ยิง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  อยู่ไหน ไหนกันหมดอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอยู่นู่นเอา มาทำอะไรตรงเนี้ยอือฮือมาทำอะไรตรงนี้ฮะ ฟางข้าวเต็มเลย ดูบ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 ู ไปแค่นี้กับฟางข้าวเยอะแยะไปเลยลูกพ่อ ข้ามันโชะโชะโชะ อู้ม นี่แน่ เฮ้ยควบคุม นี่แน่ เฮ้ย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 เจอกัน พุ่งเข้าไป เรียบร้อยครับเหยียบไปซะแบนเลย เราเจอตัวอะไรเนี่ย โอ้พอหมด300เองเหรอ มา ลุยเลย ลุยครับ นี่แน่ยิงเป้าครับยิงเป้าไหน ยิงเป้าครับเรียบร้อย นัดเดียวรู้เรื่องครับ โอ้ โห อัศวินเต็มหมดเลย นี่เวลาหนึ่ง เหลือ1,000ใช่ไหมอันตราย เอ้า ให้เคลียร์2ตัวจัดการลุยนี่แหละมาเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ตัวเล่นยิงมันอีอีอี อีอีอี เอาแล้วก็เที่ยวปาด อัศวินลบปับปับ นี่แน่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 ปักปักปักเรียบร้อย โดนไปเรียบร้อยกับตุยครับโอ้ เฮ้ย จานน้ำแข็งเมียกับตัว ธนูธนู น้องแมมมอสจัดการโลก เอาช้างแมมมอส2ตัวเลยจัดการเลยลูกไป มาดิมาดิอะไรอะไร ไปเลยยังแมมมอสจัดการมัน นี่แน่เหยียบเหยียบ ไม่ต้องเล่นตรงนี้ไม่ต้องเล่นนี่โดนตายหมด นี่ช้างแมมมอสจัดการทุกสถานการณ์เรียบร้อย victory เหยียบ แบนแต่เตะ ไปลุย เฮ้ยเฮ้ยให้ขโมยให้ขโมย มานี่เลยมานี่เลย ขึ้นขึ้นขึ้น เฮ้ยขึ้นไปขึ้นไป ไม่ต้องละ เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย อยู่ไงอีกอยู่ไหนอีก ไหนอีกไปหาอยู่ไหน หาครับหาเจอครับหาเจอก็ยิง เรียบร้อยครับ ไหนครับไปดู ที่จะจบของแท้จริงอยู่ไหนกัน โอ้โห โอ้โหมาอยู่ข้างบนนี่กันนี่เองโอเค จบ ด่านต่อไป ลุย ลุย เรียบร้อยครับอุ้ยด่านต่อไปโอ้โห โอ้ แม่มาแม่มา1,001นะ ไปลุยนี่แหละมาแล้วจะยิงแลมอสให้ตุ้ย ไปเลยไปเลย เฮ้ยนี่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 อุ้ย ยังไงครับโอ้ย ยังไงครับโอ้ช้าง ช้างยังครับ ยังไงก็ไปเอาใหม่ อ่ะ อุ้ยเจอช้างแมมมอสหมดเลยนี่ว่า มา เอาเผานี่แหละ ไม่รู้จะสู้แมมมอสได้หรือไม่ นี่แน่ นี่นี่นี่มาดินี่มาดิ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  มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิแน่ มาแล้วครับจังหวะนี้ ลุม เอาละครับเหลือช้างตัวเดียว ช้างตัวเดียว ช้างตัวเดียวเดี๋ยวทั้งช้างตัวเดียวจริงเอานี้ เรียบร้อยช้างตัวเดียว ไม่น่ารอดเรียบร้อยครับเอานี้แข็งแกร่งที่สุดแล้วจังหวะนี้โอ้โห แล้วก็600ไปเลยลุย มาดิมาดิ ช้างไงช้างเราต้องโหดให้ต้องโหดให้ได้ นี่ ฝั่งนี้ยังไงครับเอาช้างเราปราบลง ดีเฟนเรียบร้อยโรงฝั่งเขามีเยอะเกิน ไปพิษ เฮ้ยเอานี้ดีกว่านี่ เดี๋ยวนะ มันเล็กเกินนี่ดีกว่า สองตัวไป ไปแล้วครับจังหวะนี้ มาดีครับมาดีครับนี่แน่ นี่แน่มาไปนี่แน่ทำลายนี่ อันนี้อะไรครับโอ้ผู้ปราบช้างได้ทั้งสองตัว นี่ victory ไปนี่ครับสองตัวก็เอาอยู่ครับโต ตานี้อะไร พิษอีกแล้ว เจอพิษ ไปลุย นี่แน่มาไปช่วยไปช่วยไปช่วย มีแน่ช้างตัวเดียวก็เอาอยู่ครับ เรียบร้อย ช้างตัวเดียวก็เอาอยู่ <laughs> ด่านต่อไป เจอกับตัว อัศวินโล ให้มา600ไปนี่แหละ อุ้ย เข้ามาดิครับ อ้าวตกตายเลือดบางโอ้ ไป นี่แน่ มาดีครับเทวดาตกมัน นี่ไงเทวดาตกมันบินแล้วก็ไล่ฆ่าศัตรูข้างล่างนี่มาดี มาดีไล่ฆ่าอัศวินนี่ชนะด้วยเป็นไงล่ะ โอ้คือเผาอะไรกัน โอ้แก๊สพิษ ไม่นะแก๊สพิษเยอะเกินไปแล้ว แก๊สพิษเยอะเกินไปแล้ว สุดเลยหนึ่ง ช้างตกมัน แมมเมอรัสแล้วก็ เขี้ยว3ตัวไป เฮ้ยขึ้นด้วย นี่แน่ตัวหนึ่งเรียบร้อยช็อตหมดไส้แล้วก็ช้าง เหยียบไปเลยครับ โน โนมันคืออะไร โนเผานี่เหรอ ทางตัวเดียวก็เหลือเฟือแล้วมั้งไป นี่แน่โอ้ยกระโดดโดดย่ำช้าง ช้างตัวเดียวไม่น่าเหลือแล้วครับ เพราะมันแข็งแกร่งเกินไป ไปเลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่กระโดดมากระโดดมานี่แน่นี่แน่กระโดดมานี่ นี่ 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 เอาวะ นี่เอาวะ2 ต่อ 3 2 ต่อ 2เฮ้ย2 ต่อ 3ยังไงนี่สับจำ เอาวะแต่ตัวเดียวหัวแตกครับเรียบร้อย victory ชัยชนะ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  ว้าว เราเจอมินอทอร์ว่ะ ไป มิโนทอร์ทำมิโนทอร์ลุย ไปแล้วครับอีชนกัน ไปแล้วครับจังหวะนี้มิโนทอร์ทำมิโนทอร์ ศึกสงครามมิโนทอร์เริ่มขึ้นแล้ว นี่แน่นี่แน่นี่แน่ต่อยมวยมิโนทอร์ต่อยมวยนี่ ดูครับจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาวะ มิโนทอร์ไม่ชนะหรอกครับ มานี่เลย เจอทุเรศแปดตัวไงเป็นไงครับ ปะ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 บุมบุมนี่เป็ดนี่นี่นี่ นี่ยิงยักษ์ไก่นี่ไม่ต้องเข้าแค่ไม่ต้องพุ่งนี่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 ยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆไม่ต้องพุ่งไม่ต้องพุ่งอ่ะเรียบอุ้ยพุ่งตัวเดียว เดี๋ยวที่เราก็ยิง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 เรียบร้อยตุยนะครับ โอ้โหเจออะไรกันครับนี่ โอ้ ไม่น่าให้มา1,500ผมขอหน่อยครับผมขอหน่อย นี่แน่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  นี่แน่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 ยิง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  ยิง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 ไม่ต้องทำอะไรยิงอย่างเดียวเน้นยิง ฮ่าฮ่าฮ่าตัวโปรดของผมคือตัวนี้แหละครับท่านผู้ชม มาโอ้โห โอ้เจอตัวมีปีกจัง ผมใช้ตัวโปรดนะครับ8ตัวติดไอ้ ตัวโปรดของผมมาแล้ว ยิงมันบับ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  จีกาเก็บหมดตี เกินเกินเกิน นี่เลย นี่แน่นี่แน่ มาเลยนี่ เอาตัวเดียวกันมานี่นี่นี่กำจัด นี่แน่อีแน่อีแน่มานี่นี่นี่กูเยอะกว่ากูเยอะกว่ากูจิกเรียบร้อย มาดีง่ายๆเลย แต่ตัวติดโอ้โห แมมมอสตัวหนึ่ง นั่นไงมอสไปแล้วแมมมอส 1 2ไป นี่แหละมาแล้วมาแล้วช้างตกมันลงมาแล้ว ไปขอบคุณมันเลยอุ้ย ไปก่อนเพื่อนเลย หลบดีดอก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 หลบ เอื้อตายเฮ้ย ช้าง ช้างตายแล้วครับเจ้านี้ลูกน้องลูกน้องก็ต้องตาย มาดิกูถือพ่อนี่กูปัดหมดกูเก็บหมด มาดิ มาดิ เจอแบบนี้ ไป นี่แน่กำจัดมันนี่แน่ ยิงมัน ลงมาลงมา ไม่ลงมาโอ้ ไม่ลงมา ลงมาดีครับลงมาดีครับ ลงมาห้าลงมาห้า หมดยังหมดยังหมดยัง อยู่นี่กันเลยอยู่นี่กันเลย ไปให้เขาเล่นเองต่อครับ มีใครอยู่ข้างบนฮะ ก็ไม่มีแล้วนี่เฮ้ยใครแอบไปข้างบน เฮ้ขึ้นมาข้างบนมาโชว์ความโหดเท่ครับจำ แล้วก็ลงข้างล่าง อ๋อฮะ ตัวเดียวข้างล่างนี้อ่ะติดคือ ไม่ถึงไม่ถึง อะไรลงเลย นี่แน่ปักหัวไปเรียบร้อยมา โอ้โห อันนี้แล้วอันนี้แล้วเหรอฮะฮะไม่หลับไม่จำอ่ะ ไม่หลับจำใช่ไหมไป นี่ไม่หลับจำ ไม่หลับจำเต็มทั้งสนามไปดิไม่หลับจำอ่ะ นี่แน่ นี่แน่พามัน รถมาดิ รถแว่นเนี่ยรถแว่นเนี่ยรถแว่นอ่ะเจอทูตสวรรค์เข้าไปอีฮี เทวดาตกมันเข้าไป อีฮี หลบหลบดิจิตอลอะฮะฮะลมลมลมคันเดียวเอาแล้ว เฮ้ยอย่างรอดอย่างรอดนะนี่เหยียบประคองรถได้ดีเฮ้ยเป็นฟานหรือเปล่าฟาน ไอ้หลบเป็นดิจิตอลดิจิตอลตาหรือความ โดนจิก โดนเทวดาตกมันจิกตาย เรียบร้อยชนะโชย โอ้โห วันหนึ่งก็ วันหนึ่ง เอาแล้วนี่แน่จิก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  นี่แน่จิกจิกว่านี่ไงชนะแบบใสสะอาดครับเฮ้ ว้าว ว้าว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  อ้าวโห นี่เลยการทดลอง มันคือการทดลองลับมาเลยก็คิง มาฮะ นี่แหละมาเลยการทดลองลับยิงยับเลย มาดินี่ด็อกเตอร์การทดลองลับยิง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  ยิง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  นี่แน่เขาใกล้ไม่ได้หรอก นี่แน่โอ้ยยิงยิง นี่แน่ยิงยิง ยิงมันปั๊บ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  โดนตีตายแล้วครับจังหวะนี้ พอตัวเนี้ยโดนการทดลองรับยิงไป นี่แน่ยิงกลางอกแล้วก็แตกตายครับเตอร์บอก นี่ชนะแล้วแต่เมนตัวนี่เตอร์บอก <laughs> งั้นคลิปต่อไปค่อยมาต่อกันใน part ต่อไปนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับจะมีช่วงคำตอบคำถามจากคอมเมนต์นะครับ คือว่าผมได้อ่านคอมเมนต์เล่นในช่องผมนะครับจากคุณ @evo171 ได้ตั้งคำถาม4ข้อดังนี้นะครับข้อที่1อีกนานไหมกว่าจะจบแคมเปญให้ครบสรุปก็คือนะครับก็คือเล่นๆนะครับถ้าไม่มี ใครมาคอมเมนต์อะไรหรือแสดงความคิดเห็นใดๆผมก็จะทำไปเรื่อยๆครับถ้าเขามาคอมเมนต์แล้วก็จะทำให้นะครับส่วนข้อที่2 สร้างตัวละครหรือ unit ต่างๆนะครับ สร้างเป็นไหมคำตอบก็คือไม่เป็นเลยนะครับ เพราะผมเพิ่งหัดเล่นเกมนี้มาสุดๆร้อนๆและแบบ ผมต้องไปศึกษาเพิ่มเติมถึงจะสร้างตัวละครได้นะครับ ส่วนข้อที่ 3 ตัวละครลับทุกตัวเก็บหรือยังครับคำตอบก็คือผมทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่แบบหาตัวละครลับต่างๆ นานาจนครบนะครับ และข้อสุดท้าย ผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแนวแบบไหนมั่งหรืออะไรยังไงนะครับคำตอบคือก็แรก ๆ เริ่มก็ลงแคมเปญให้ครบทุกก่อนแล้วครับ ถ้าไม่มีคอมเมนต์ว่าจะให้ทำอะไรก็เล่นแคมเปญก่อน แล้วก็จะมีโหมดอื่นอีกต่างๆ นานาเช่นโหมดคนปะทะเทพ แบบพวกแบบสร้างตัวละครมาดวลกัน หรือเอาบอสแต่ละเผ่ามาลบกัน หรืออะไรอย่างนี้ครับประมาณนี้นะครับ และผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมและแสดงความคิดเห็นดีๆ และผมจะทำให้ดีที่สุดต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ไปจ้า